คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กๆและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า ห้าร้อย ปี จึงอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้ เด็กๆและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพมาในการรับชม
ฮะ สองคนอ่ะสีฟ้าไม่เป็นไร ไม่หวั่นนับนะ ซาบิสคอนที่โอเคมา โหคันอื่น คันอื่นดูดูตึงใช่ไหมคนดู วิแต่ละคัน โว้ เอ้ยเหมือนเอ้ยเหมือนรถรถผมเอแรงสุดนะใช่ปะ เชียร์แปดห้าสี่โอเคมา พร้อมไม่หวั่น นี่โอ้โหท่าทางเนี่ยครับอืมท่าปกติเลยเยอะ <laughs> เย้ คนอื่นคนอื่นเขาแอคกูยืนนิ่งครับมา ไม่หวั่นคนดู อย่าไม่ดูว่าวีโก้มันแรงขนาดไหน อืมไม่หวั่นไอ้สัตว์มาเอาเดี๋ยว คนอื่นรถรถ buggy อะไรพวกนี้นะครับนะ โอ้โหผมนี่รถตรงเดิมๆเลยเออแต่งแค่เครื่องกับไอ้นะแต่งแค่เครื่องกับไอ้เจ้าล้อนะครับนะ กูเลยเหี้ยละ ดู เรียบร้อยไอ้เหี้ยไอ้ฮีโร่ อะไร แต่แต่ผมรู้รู้สึกจะเล่นแล้วครับดูเพราะว่าผมไอ้ชนะมาตามเมื่อกี้ครับ เพราะผมพยายามจะไม่เสียหน้า โอเคกลับมาที่ที่เท่าไหร่วะโอเคที่สี่ละ นี่นะครับต้องเลี้ยงเกียร์สามนะครับนะเลี้ยงรอบไป เราอยู่ขอบขอบขวานะครับนะเดี๋ยว มีทางเดียวอยู่ข้างหน้านะครับ คือเดี๋ยวรถรถลื่นอีกนะครับ กูเลยไอ้เหี้ยว่าละดู เลย โอ้โหเหี้ยที่โหลเลยกันดู นั่นลื่นตรงนั้นอะไรวะ อะไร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 อย่าเพิ่งใจหายนะครับนะ โอ้โหเชี่ยเลย สีฟ้ามีเครื่องโอ้เหี้ยสีแดงหกคน สีฟ้าสองคนไม่เป็นไรคนดู ว่าผมไม่ควรยอมอ่ะดู เชี่ย พวกผม สีฟ้าเราแล้วนับนะ เชี่ย แล้วสีฟ้าเรา ไม่ยอมครับไม่ยอม เอาไปสีฟ้าไอ้เหี้ยไม่ยอมหรอก ผมจัดไงในเกมไอ้เหี้ยสีฟ้า สีฟ้าอยู่กันแค่นี้ไอ้เหี้ยมันตึงจัด มาดูผมไม่น่าพลาดตรงนี้เลยเหี้ย โอ้ อีกที่หนึ่งก็พลาดอีกปึ๊บปึ๊บ เอ๊ะ ไปเลยไปเลยไปเลยยังใจหายยังใจหาย อีกรอบหนึ่ง ตรงนี้นะครับตรงนี้เราน่าเริ่มตีคู่แล้วนะ ที่สี่แล้วเฮ้ยที่ห้าดิ ต้องแต่งที่สี่ถึงเป็นที่สี่ได้ให้ได้รับนะ เอ๊ะ เนี่ยคนดูพวกผมมาผมมาน่าจะแพ้ตรงนั้น ไม่เป็นไรครับมีอยู่ห้ารอบแล้วนะไม่เป็นไรห้ารอบ ผมเล่นมารอบเมื่อกี้แล้วนะเอาใหม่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  โอ้ยเหี้ย มึงทำยังไงนะให้ ให้สีฟ้ากูมีใครนะไอ้เหี้ยเกม เกมดีว่ะเหี้ย เออดีไหมล่ะคนดูดูดิให้ได้ไม่ให้คนดู โอ้กูที่เศร้าเลยคนดูเศร้าผมเศร้าเลย ตอนนี้ไปแล้วโอเคแทงแล้วคนดู แทงแล้วอ่ะ ไม่ยอมหรอกไอ้เหี้ยไม่ยอมหรอก แซง อะไรเว้ยอะไร อะไรแซงหน่อย แซงนะ มาละเหี้ยวีโก้มาละ หนึ่งวีโก้มาละมา โอ้คนดูบอกเลยตอนนี้ผมผมเหยียบเหยียบเหยียบมิดอะบอกเลยมิดจริงๆอะ โอ้โหดูเหยียบคันเร่งมิดแบบมิดจริงๆอะตอนนั้นไอ้เหี้ย ผมน่าเสียเสียตรงโค้งเมื่อกี้อะ ดู น่าทุกตลอดอะ เป็นไรสามต่อห้าครับตอนนี้ไม่สามต่อห้าอะไรนะ สามรอบอยู่นะตอนนี้ วันนี้เล่นห้ารอบนะถึงจะชนะนะได้ในหนึ่งแต้มนะ ขออนุญาตแล้วกันนะขอสีฟ้าหนึ่งแต้ม ถนน นั่นแหละเจอกูไอสัตว์ โห นี่พลาดไปแล้วประมาณสามไม่ก็สี่รอบนะครับทุกคน มาที่หนึ่ง ที่หนึ่งจงเป็นจงเป็นของข้า ที่หนึ่งจงสถิตอยู่กับข้าตอนนี้ ที่หนึ่งคนดู ที่หนึ่ง โอ้ ไอ้สัส พลาดไอ้เมื่อกี้ ไม่น่าไม่น่าพลาดคนดู โอเคไม่พลาดโอเค ไอ้ไม่พลาดเมื่อกี้ หัวหน้าหนังเกม ให้กูหน่อยเลยไอ้เกมเมื่อกี้ นี่แน่ให้นะเมื่อกี้คนดู อ่ะตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้กูไม่ยอมมันนอนนี้ตรงนี้ ไม่ยอมหรอกตรงนี้ ชอบพลาด checkpoint คนดูเดี๋ยว เออได้ได้โอเค อืมแต่กูเกมนี้นะครับตรงนี้ คือรอบเท่าไหร่คือทางตรงอ่ะคือเราได้นะคนดูรถเราได้อ่ะเออทางตรงเราเราได้แน่นอนอ่ะ แต่มีโค้งนิดหน่อยคือเราน่าไม่น่าจะไม่ค่อยได้นะคนดู อืมกูกูเชนเกียร์ลงเลยไอ้เหี้ย เลี้ยงรอบมารอบแล้วตอนนั้น ตอนนี้กูรู้ละ โอ้ยที่สามโอ้ยโทษโทษ โอ้ยเหี้ย ที่ที่หนึ่งจงซีดอยู่กับข้าได้ที่หนึ่งแล้วคนดู ห้ามพลาดตรงนี้ห้ามพลาด วีโก้ที่หนึ่งแล้วคนดู จะไม่พลาดตรงนี้คนดูจะไม่พลาดแน่นอน จะไม่พลาดนะ เอ้ยไม่พลาด ปึ๊บไม่พลาดเออไม่พลาดหรอก เออโอเคที่หนึ่งละโอเค มา โอ้โหสีฟ้าสีฟ้าคนเดียวไอ้ที่ที่หนึ่งตบสีแดงหมดเลยเหี้ยด้วยด้วยวีโก้มา คิดไม่ผิดจริงๆที่ซื้อวีโก้นะครับนะ มาเอาเดี๋ยว โอ้โหกูรีไปโอ้คุณดูผมรีไปประมาณห้ารอบนะเช โอ้โหนี่ขนาดรีไปห้ารอบแล้วน่ะ ยังได้ที่หนึ่งอ่ะคนดู ไม่ใช่มันวับมาเฮียนะ ตรงนี้มันไม่แหละตรงนี้ทางยาวกู อืม กูซิ่งเลยตอนนี้ เกียร์สี่โอเค เกียร์ห้าไม่ได้ได้ไหมคนดูเกียร์ห้า ตรงนี้โอ้โหตรงนี้ ตรงนี้เกียร์สาม เส้นชัย ฮึบ อืมเท่ๆเลยคนดู นี่หันหน้าให้ด้วย วีโก้ที่หนึ่งเว้ย เดี๋ยวนับเวลาถอยหลังแล้วคนดูนับจากที่หนึ่งนะครับนะ เฮ้ย เกือบตายเมื่อกี้ เฮ้ยเย้สีฟ้าอยู่สองคนไอ้เหี้ย ที่หนึ่งเลยโอ้โหแต่ละคนรถตึงๆทั้งนั้นคุณดู โอ้โหเหี้ย แมปบิดโอ้โหแมป แมปแม่งสุดยอดเลยคนดูไม่เป็นไร โอ้โหแมปนี้ แข่งทีเดียวคนดูมีโอกาสรอบเดียวอะ เชย ไปถึงจุดหมายเส้นทางโอเคไม่เป็นไร เต้นเอาดิกูไม่เต้นเลยกูตึง <laughs> เดี๋ยวถ่ายก็เฮ้ยเหี้ยกูตึงกูตึง เข้มวะเอาดิ วิโก้ อืม อืมอะไร วีโก้ เอออะไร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 ชนกูเหรอ วีโก้มาแล้วตอนนี้ ไม่ยอมกูไม่ยอมอะไรเอาดิ อะไรอะไรน้องอะไรน้องอะไรน้อง วีโก้ขอน้ำแล้วกันนะอืมไปแล้ว วู้อุ้ยแต่ละคัน อุ้ยเหี้ยกันชนหลุดไอ้เหี้ยกันชนหลุดชิบหายแล้วคนดูเออไม่หลุดนี่หว่าไอ้เหี้ย คนดูไอ้เหี้ยกูหลอนกูหลอน อืม เอ๊ะ แค่ตรงนี้ห้ามพลาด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 ตรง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 ไว้ ขับตรงตรงเออโอเค เฉียงนึงไม่เป็นไรคอนโดแต่ห้ามอ่ะแต่ต้องเขาเนี่ยประคองรถให้อยู่อ่ะเออ เพราะว่าเขาจะหลุดโค้งตรงนี้กันนะคอนโดไม่ค่อยชนอ่ะใช่เออนายชนกัน โอเค ได้อยู่ได้อยู่โอเค ฮึบกูขอไม่เหินแล้วกันนะครับ ถ้าเหินมันมันจะเสียความเร็วนะครับนะ มา ดูซิว่ามีใครเหินไหมไม่ไม่เหินนะโอเคไอ้นี่ฉลาดไหม โอเค มา ไปเลยมา ฮึบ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 วีโก้ขอนำแล้วกันไอ้เหี้ย ที่ที่สองถึงจัดคอนโดไอ้เหี้ยดูมันตามผมเลย เชี่ยผมใช้เกียร์เกียร์สี่แม่งคุ้มจัดนะเมื่อกี้ ไอ้ตรงนี้ต้องต้องชะลอนะครับนะโอเคเกียร์สามไป อืมอืม อืมใช้ยาในการชะลอความเร็วนะครับนะ ใครเล่นเกม Grand Theft Auto V เนี่ยน่าจะรู้ดีนะครับนะ ทุกอย่างมันสามารถไอ้ชะลอความเร็วได้นะครับ เอ๊ะเกี่ยวหรือเปล่าวะไม่น่าเกี่ยวเนาะเออ อะไรกูเนี่ยใช่ไหมครับ อุ้ยแต้มห้าจุดห้าคนดู อุ้ยสองหมื่นห้าคูณห้า ที่สวย เออ อุ้ยไปแล้ววีโก้อือโอ้โหไม่เห็นสักคัน ที่หนึ่งปึ๊บดิบเออเท่ๆ วีโก้ที่หนึ่งเว้ยวู้ฮู้ ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรนาย เดี๋ยวเราจะแบกนายเอง ไม่เป็นไร เชี่ยกูทำได้ไงไอ้คนดูไอ้เชี่ย กูทำได้ไงไอ้เชี่ย พาพาสีฟ้าชนะมาสองตา โอ้โหอาชีพเป็นปลดล็อกอีกแล้ว ถ่ายเลยนี่ นี่เต้นกูตึงมึงเลยกูตึงใส่เชี่ย เอ้ยแต่เอ้ยแต่รอบนี้เหมือนโหสภาพอากาศแม่งโคตรเป็นใจคนดู ปึ๊บมาเอาเดี๋ยว เอาละ รู้รู้เชิงเอาเดี๋ยว มาดูเราถมเป๋เดี๋ยวละ อะไรอะไรอะไร เออกูเป๋แล้วไงไอ้เหี้ยเออกูเป๋แล้วไง เออกูเป๋แล้วไง ขึ้นชื่อนะครับว่า Hilux Vigo อืมทิ้งไป เฮ้ยเหี้ย รถเป๋เหี้ยแล้วคุณดู โอ้ยเฮ้ยรถเป๋ว่ะเมื่อกี้ ที่เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ โอ้ยเหี้ย เหี้ยกูลังขิงเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมรถเฮ้ยทำไม อะไรวะ งงเมื่อกี้เฮ้ยอะไรอะไร ไม่ยอมครับไม่ยอม มาแน่นอนมาแน่นอนมาแน่นอน อืมอืมอะไร ชนไม่ไงเฮียเฮียยังพลิกกลับมาได้เลยเฮีย ขอที่หนึ่งขึ้นมาได้ไหมขอที่หนึ่งแล้วกัน สิ่งที่ยากสุดคือการรักษาที่หนึ่งนะครับนะ ไม่ยอมไม่ยอมมาเด้อยอม เอาเดี๋ยวอุ้ย สีแดงข้างหน้าสองคันนับนะ ยาวเนี่ย ซัดเกียร์สี่แล้วตอนนี้ซัดเกียร์สี่เหยียบไม่สุดตอนนั้น มึงเบรกเหรอเบรกเหรอมึงชนเลย เกียร์สาม ละไปดิเพื่อนขอแซงแล้วกันเออไปแล้ว ไปแล้วกู เชื่อโอเคตรงนี้โอเคเกือบลืม ชนชนยังอุ้ยมึงนำมาแล้ว ไม่ไม่แซงไม่แซงไม่แซงเว้ยไม่แซงเว้ยไม่แซง อืมสองเกียร์ไป อย่า เหิน ไม่แซง เฮ้ย แล้ว วู้ เกียร์สี่ โอเค ยังรอไปนับอย่าตกนับ อย่า ทีหนึ่ง เท่ๆเลย ที่หนึ่งเว้ย เชี่ย วิผมทำได้ไงเนี่ย ผ้าสีฟ้าชนะสามแต้มติดๆโอ้ย ชนะด้วย โอ้ มันเป็นมันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับถ้าผมไม่ไม่ใช้เจ้า Hilux Vigo คันนี้นะครับ โอ้โห คุ้มจริงๆที่ซื้อมานะครับนะ <laughs> เฮ้ย ไหนมี cutscene อะไรเท่ๆไหม ไหนขอดูหน่อย Blue team win นี่ไง เชี่ย นี่เท่ๆเออเก๊กเท่จัด ในสองคน <laughs> เพื่อนเต้น ไม่เป็นไรนายเรานำ ชัยชนะมาให้แล้ว อุ้ยเชี่ยได้เงินเยอะจัดคุณดูเชี่ยสองพันแปดแล้ว อุ้ย ผู้ติดตาม สี่พันสอง ว่ะโอ้โห เหลือสามหกสามเจ็ดโอเคเกือบละไม่เป็นไร ประมาณแปดหก เพิ่มโอเคเกินครึ่งแล้วกันดู จอดให้เท่เลยนี่โอ้โห วีโก้ หล่อจริงๆว่ะคนดู